สวัสดีค่ะทุกคน มาดูเหยี่ยวนะคะ
พามาดูนกอะไรก็ไม่รู้ลากอะไรไปก็ไม่รู้ว่า
เพิ่งถามแฟนว่ามันคือนกอะไร อ๋อ แฟนบอกว่าเป็นเหยี่ยวค่ะ แล้วก็กำลังลาก แอนว่ามันเป็นนกนะ มาดูต่อไปค่ะ แล้วนก
พามาดูค่ะ
ตัวอื่นก็จะมาแย่งค่ะ ก็จะมาแย่งเนาะ มันมีนกอยู่ตรงขา ขาเหยี่ยวอะค่ะ ที่หลังบ้านมี นกหลายชนิดมากนะคะ แอนจะมาเล่าให้ฟังว่าเคยเห็นจิ้ง หมาจิ้งจอกด้วยค่ะ
เหมือนนกตัวหนึ่งตัวเบ้อเร่อแล้วก็ลากนกอีกตัวค่ะ
หมาจิ้งจอกแล้วก็มีหงส์ ด้วย วันไหนอากาศดีๆหงส์ก็จะออกมาค่ะ แต่วันนี้ไม่เห็นนะ
โอ้ยเป็นตุ๊ก
แต่เมื่อวันก่อนอากาศดี
นกก็เลยมารายล้อมกันเยอะเลย
หงส์ก็จะออกมาค่ะ เดี๋ยวแอนจะ
น่ะน่ะเห็นไหม
ออกไปถ่ายให้ดู
บินแล้วบินแล้ว
กำลังบินบินหนีนกตัวอื่นค่ะ เพราะว่ากลัวนกตัวอื่นมาแย่งค่ะ ดูดินกออกมาเยอะเลย
นกเป็ด
ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ เดี๋ยววันหลังแอนจะพาไป ดูพฤติกรรมของหงส์หลังบ้านนะคะ